เด็กโรคจิตคนนี้กำลังดูการแข่งขันเล่นบอลบนทีวี ในสมองก็มีเส้นทางการวิ่งของผู้เล่น จากนั้นก็นำมาวิเคราะห์หลังจากนั้นก็นำมาวาดเป็นแผนการเล่นอย่างสมบูรณ์บนกระดาษ คุณลุงที่เป็นเทรนเนอร์ เมื่อเห็นหลานของตนเอง สามารถทำได้แผนการเล่นแบบนี้ก็ตกใจมาก แค่มองการแข่งขันครั้งเดียว สามารถทำได้ดีขนาดนี้ แสดงว่าเด็กคนนี้ สามารถเป็นนักบอลที่ดีเยี่ยมได้ ดังนั้นวันต่อไป คุณลุงก็พาเขามาที่สนาม แล้วบอกให้เขาเป็นผู้รักษาประตู เพื่อนเพื่อนเล่นด้วยเห็นท่าทางของเขา ก็ไปแก้ลง ท่าทางแบบนี้ คุณสามารถทำอะไรได้ แต่หลังจากนั้นพวกเขาไม่สามารถยิ้มต่อไป แม้ว่าริโอไม่เคยเล่นบอล แต่เขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเส้นทางการนำบอลของคู่ต่อสู้ แบ่งสนามเล่นเป็นสัดส่วนเหมือนรูปสี่เหลี่ยม เพื่อเอาตำแหน่ง แล้วอ้างตามการเคลื่อนไหวของพวกเขา เดาการเคลื่อนไหวต่อไป บอลจะอยู่ที่ตำแหน่งใด จนถึงบอลมาตำแหน่งที่อันตราย ริโอจะสามารถเดาได้เลย ใครเป็นคนที่จะเตะ ด้วยท่าทางที่เขาเตรียมเอาไว้นั้น ก็ทราบตำแหน่งที่เขาจะเตะ ในสมองของเขาเริ่มวาดภาพออกมา 10 กรณีที่เขาจะเตะเข้ามา หลังจากนั้นเลือกเอา กรณีที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด ริโอเผชิญกับคู่ต่อสู้ เพราะเดาได้การเล่นของเขาแล้ว ริโอจึงสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายและหยุดบอลได้ทันที หลังจากนั้นคู่ต่อสู้เตะบอลมาฝั่งประตูมากมาย แต่ก็ถูกเขาควบคุมได้ แม้ว่าท่าทางไม่ได้เหมาะสม แต่การแสดงของเขาดึงดูดความสนใจของเทรนเนอร์ พวกเขาอยากให้ริโอเข้าทีมตัวเอง แล้วยังบอกว่าแค่พยายามฝึกฝน สามารถเป็นนักเล่นบอลที่มีชื่อเสียงได้ แต่หลานของผม เด็กคนนี้มีโรคซึมเศร้ามาก อย่าว่ามาร่วมทีม แค่โรงเรียนยังไม่อยากรับเลย ผมสามารถพาเขาเข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบ แค่มีสมองเหมือนคนปกติ สามารถเข้าร่วมทีมของผมได้ คุณลุงได้ยินแบบนั้นก็มาสอบถามริโอว่าอยากเข้าร่วมไหม ริโอตอบว่าอยากเข้าร่วม เพราะฉะนั้นคุณลุงพาเขามาเจอจิตแพทย์ แต่หมอแค่ถามเขาคำถามที่ง่ายๆ1 บวก 1ได้เท่าไหร่ พ่อของคุณชื่ออะไร ใครเป็นคนพาคุณมาที่นี่ ในกระเป๋าของคุณมีเงินเท่าไหร่ หลังจากที่ริโอตอบไป2คำถาม เห็นว่าตัวเองเหมือนกำลังถูกดูถูกจึงไม่อยากตอบคำถามอีกต่อไป หมอจึงสรุปว่าริโอมีปัญหาด้านการรับรู้สิ่งต่างๆ อาการของหลานคุณไม่ได้ปกตินัก ตอนนี้ริโอกำลังเล่นอยู่ข้างนอก รอผลการตรวจสอบ เขาบังเอิญเห็นเกมหมากรุกของหมอ ริโอดูไปสัก 2-3 ครั้ง ก็สามารถเล่นได้ หลังจากนั้นเขารีบมาที่ห้องของหมอ อยากเล่นต่อเกมหมากรุก ผมจะให้คุณแพ้ภายใน2ก้าวเมื่อคุณหมอได้ยินก็ตกใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้ ตามที่คุณพูดมาแค่3ก้าวสามารถทำให้ผมแพ้ได้ใช่ไหม ปรากฏว่าหมอคนนี้เป็นนักเล่นหมากรุกที่เก่งมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินริโอพูดเกี่ยวกับแผนการเล่นของตัวเอง เขาจึงอยากมาตรวจสอบความจริง คุณพูดมาถูกไหม แน่นอนว่าเมื่อหมอกับริโอเริ่มการแข่งขัน แม้ว่าเขจะไปยังไงก็ตกไป ที่กรณีที่ริโอพูดไปก่อนหน้านี้ คุณเป็นคนเก่งจริงๆ
天才。于是都。
หลังจากนั้นเขาตกลงว่าริโอเป็นคนปกติ และมีสมองที่เก่งมากๆ เรื่องนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าคนที่เก่งและคนโง่ห่างกันเพียงแค่มุมมองที่นำมาพิสูจน์อย่างเดียว เด็กคนอื่นๆคิดว่าเขาบ้า แต่ผลที่แท้จริงก็คือพวกเขาเองที่ไม่เข้าใจอะไรเลย มีขวดน้ำโคกตกลง จากมือของเด็กคนหนึ่งทำให้เขาตกใจมาก พร้อมกับการเพิ่มแรงดันน้ำ เปิดใช้งานการแจ้งเตือนนิวเคลียร์ทันที ตำรวจรีบเข้ามาทันที ควบคุมทุกคนที่อยู่ที่นี่ นอนลงห้ามเคลื่อนไหวเอาขวดน้ำลงอย่างเบาๆอย่าผมขอร้องอย่ายิงปืนผมเอาลงตอนนี้แหละตำรวจรีบตรวจสอบขวดน้ำแจ้งว่าไม่มีอะไรที่แปลกๆหลังจากตรวจไปแล้ว3ขวดน้ำเห็นว่าปริมาณโค2สูงมาก2ขวดต่อไปไม่เป็นไรอีกขวดอัดอากาศเมื่อได้ยินแบบนี้รีบประชุมนักเชี่ยวชาญเพื่อหาคำตอบขวดโคกนี้สามารถระเบิดได้ทุกเวลาเลยต้องทำลายพวกมันก่อนตอนนี้ทางทหารโทรมาสั่งให้พาประชาชนไปที่ปลอดภัยเพราะเมื่อขวดโคกระเบิดสามารถทำลายบริเวณ600 เมตรทุกคนแค่รีบไปพาทุกคนออกไปกองทหารรีบพาผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดระเบิดมาเพื่อเตรียมการกำจัดขวดโคกนักเชี่ยวชาญแจ้งว่าแต่ต้องการของค่อยๆเปิดขวดออกทำให้ความดันในขวดลดลงสามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นทีมจัดทำรีบทำตามสิ่งที่ได้แจ้งมาค่อยๆทำเพื่อนอยู่ข้างๆก็เปิดเครื่องตรวจความดันแล้วดูการเปลี่ยนแปลงของมันแต่ความกดดันก็เพิ่มขึ้นไป220 นิวตันกำลังจะระเบิดแล้วนักงานเห็นแบบนั้นรีบปิดฝาทันทีนาฬิกาก็ลดลงเป็น19เมื่อปิดฝาเสร็จก็ลดลงเป็น180แต่นักเชี่ยวชาญเห็นว่าความกดดันในขวดจะเพิ่มขึ้นอีกแล้วเวลาที่ปล่อยไม่สามารถทันได้เวลาเพิ่มความกดดันเพราะฉะนั้นครั้งนี้พนักงานทำแน่นกว่านี้เรื่องนี้ทำให้ความกดดันในขวดขึ้นมาเป็น210หยุดตอนนี้ของเหลวข้างในก็เริ่มออกมาแล้ว
死死的往外冒，不好。
หากเป็นเช่นนี้จะไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วตอนนี้ก็มีสายโทรเข้ามาแม้ว่าจะใช้วิธีใดก็ต้องควบคุมความปลอดภัยของพนักงานก่อนแต่ความกดดันตอนนี้เพิ่มเป็น215อีก30วินาทีจะเพิ่มเป็น220และระเบิดทันทีตอนนี้กองทหารออกคำสั่ง
拆弹人员，把那个。
รีบเปิดฝาขวดน้ำปล่อยความกดดันพนักงานเมื่อได้แจ้งก็เปิดฝาออกมาทันทีเมื่อความกดดันเพิ่มขึ้นทุกคนคิดว่าจบไปแล้วแต่มันแค่เกิดการระเบิดเล็กๆฝาตกลงความกดดันนอกลับมาเป็น0สุดท้ายก็จบไปแล้วตอนนี้พนักงานถอนหายใจได้แล้วความอันตรายได้จัดการเรียบร้อยแล้วทุกคนกำลังแสดงความยินดีแต่เมื่อพวกเขาคิดว่าชีวิตตัวเองอยู่รอดแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีหน้าทันทีดูไปข้างหน้าอย่างน่ากลัวเห็นเด็กคนหนึ่งมือจับขวดโคกสีหน้าน่ากลัวเรื่องก็เกิดอีกแล้วพนักงานคนหนึ่งเห็นแบบนั้นก็เอาปืนออกมาฆ่าตัวตายอีกคนหนึ่งตกใจมองไปที่เขาลองมาใช้แรงของสิ่งนี้สิอย่าทำแบบนั้น
随着歹徒。
หลังจากที่เขาเปิดขวดเสียงระเบิดเกิดขึ้นทำลายทั้งส่วนหนึ่งของโลกราวกับระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่เกิดขึ้นน่ากลัวจริงๆ